สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราจะมาเล่นเกม
แกรนนี่
EP ที่7แล้ว
โอเค
EP ที่7ไปเลย
วันนี้เราจะหนีออกจากบ้านคุณยายแกรนนี่ให้ได้
ครับ <laughs> เราจะแก้คุณยาย
ไม่ใช่เราต้องหนี
เฮ้ยไม่เอาไม่หนีเดี๋ยวก็ตายแมวอีกอะ
ตกลงเราจะแย่คุณยายใช่ไหมวันนี้
แย่คุณยายจ้า เดี๋ยวเราโยนเฮ้ยเอาเหมือนเดิมมาเดี๋ยวตอนแรกเราต้องไปหยิบขวดแก้วก่อนอาจารย์จะบอก
เหมือนเดิมเหรอ
จะคือตอนเช้าไม่ได้เรียกคือป้าเดินตรงเลย เดินตรงไป เดินตรงเร็วๆหน่อย เฮ้ยเราจะมาคัดตาทำไม
อ้าว
นี่อยู่ตรงนี้ นี่ คือตอนคุณยายมาแล้วเราก็จะปิดประตูใหญ่
นี่คืออย่างแรกใช่ไหมว่าเราจะปิดประตู
ใช่ ป้าปิดเลย
ดันคุณยายออกไปนี่
เก่งไหมป้าปิดเลย
สุดยอดดันคุณยายออกไป
<laughs> คุณยายกลัวเลย
คุณยายเกิ ดทะลุเข้ามานี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ยจะเอกันเลย โยนไกลโยนไกล ปิดประตู เรียบร้อยเลยเจอคุณยายอ้าวคุณยายตีหัวเลย
เรวัตก็ตายเลย
บอกแล้ว บอกแล้วเดี๋ยวก็ไม่รอด
บ้านเราส่วนกรอบรูปแล้วก็แอบใต้เตียงดีไหม
ไปแกล้งคุณยาย โอเค
วิธีปานี่เยี่ยมเลยนะเพราะก่อนหน้านี้เราอัดไม่ได้แต่ตอนนี้อัดได้
ปิดก่อน
เฮ้ยลืมอุ้ยบอกให้ท่านผู้ชมฟังทำไมอ่ะ
อะไร
ป้าเรา แป๊บนึงอย่างแรกป้าต้องไปนี่ก่อน
แอบหลังประตู
ไม่ใช่ ป้าฟังก็คือป้าชนกรอบรูปใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ชนโต๊ะแล้วก็แอบใต้เตียงพอไหม
ครับ ครับ ครับ
บาย <laughs> มันไม่ชนอะไรไม่เห็นได้ เอาจริง อุ้ยเมื่อกี้ขอโทษนะจ๊ะไม่ใช่เมื่อกี้ตัก นี่ EP ที่7ก็เหมือนกันป้า
ตอดอีกแล้ว
ดูกับดักดิทำไมมันตั้งอย่างนั้นนะ
คุณยายรีบจัด ไม่นอนเลยวางมาตั้งเลย แล้วจะไปจับใครได้อย่างเงี้ย กับดักท่านี้จะไปจับใครได้
ตอนจับแล้วมันก็ทุกคนก็จะกลายเป็นแนวนอน อุ้ยเฉียวไว้ล่ะเฉียวไว้ เฉียวไว้ไปปิดประตูเดี๋ยวนี้ มาเมื่อกี้เหมือนวงล้อเลย
แอบก่อนแอบก่อน
ป้าอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งรีบทิ้งตรงนี้นะโดนแน่นะคุณยายอยู่ใกล้ๆไง
ทำไม โอ้ป้าเห็นไหมกับดัก นอนอยู่ตรงมือ
เอา ชน เอาซวยละงานนี้ เอาซวยละ เอาโต๊ะบังไว้พอดี
แล้วยังที่จะเห็นคุณยายได้ยัง ไง
เออจริงไปอ้าวนี่ไงคุณยาย นี่มันเลือดเราหรือเปล่าตะกี้อะแดงขนาดนี้
ก่อนหน้านี้เราเลยทุกคนเรากลับไปดู EP หลังนะ EP ที่1อ่ะทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันมี ไม้แดง ไม่ต้องมาถ่ายเลยพี่โจ คุณโจจูจุย จูจุย
เฮ้ยอย่าบังหน้ามองคุณยายไม่เห็น
มาดูเอากับดักหาย ทำอะไร
คุณยายอยู่ห้องนั้นไง เนี่ยแอบก่อนแอบก่อน
ช็อตกลับโลก ช็อตกลับ กันได้เมื่อกี้
กลัวอะไรเรา ยังไม่ได้ทิ้งขวดเลยไหม
โอ้ยขอ เมื่อกี้แหมเมื่อกี้จะบอกว่าเมื่อกี้หนูตัดอีกแล้ว
คุณยายยืนค่อมโต๊ะอีกแล้วเดี๋ยวดิ เห็นไหมเมื่อกี้
เอาแล้วทำไมคุณยายไม่ยืนต่อ
อ้าว
คุณ
ปกติโต๊ะต้องตั้งงั้นเนี่ย
ยาย
ทิ้งเลย คุณยายงงคุณยายงงเรามีสองก๊อกเราเรียกว่าก๊อกสองก๊อกสองแกล้งคุณยายก๊อกสอง
เราไม่เกิดสม เมื่อกี้หนูตดได้ยินนะ
อีกแล้วเหรอ